สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาปะติดดอกไม้กันค่ะเอาแล้วนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยอันดับแรกนะคะให้เด็กๆเตรียมกาวด้วยนะคะ กระดาษสีนะคะสวยงามนะคะหรือเด็กๆจะใช้สี กระดาษนิตยสารที่มีอยู่ในบ้านเด็กๆก็ได้นะคะเราจะทำเดี๋ยวให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะวาดรูปดอกไม้ให้เด็กๆนะคะลงในสมุดศิลปะเล่มเล็กเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็มาทากาวกันก่อนเลยค่ะไปกันเลย เราทาไว้ก่อนเลยนะคะหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่วาดให้เด็กๆแล้วนะคะก็ให้เด็กๆใช้กาวทาตรงกลีบดอกไม้เลยค่ะ ทาให้ทั่วไปก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้กระดาษนะคะที่เราเตรียมมาแล้วนั้นปะติดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเอาไปนะคะเพราะว่าเราจะไม่ให้ออกนอกเส้นสีดำนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆสามารถชวนแม่หรือว่าพ่อหรือว่าใครก็ได้ที่อยู่บ้านนะคะมาช่วยเด็กๆทำได้นะคะ นี่เลย ติดมาเลยค่ะ เด็กๆ ก็ทำตามที่คุณครูติดให้ดูเลยนะคะ ปะติดฉีกกระดาษนะคะ จากนี้เลย ฉีก ฉีก แล้วเด็กๆ ก็ค่อยเอามาติดนะคะ นี่เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนมันครบดอกไม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำของส่วนประกอบตรงใบนะคะ นี่เลย ใบมันจะต้องเป็นสีเขียวนะคะลูก แล้วก็ฉีกเหมือนเดิมนะคะ ฉีกเหมือนเดิม ติดไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่ามันจะเต็มพื้นที่นะคะ เรียบร้อยเลย อีกนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ แทมแทมแทม นี่คือของครูอิงนะคะ แล้วของเด็กๆ ล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เด็กๆ ทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย